สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ เจอกันวันศุกร์ครับ กับพร้อมก่อนเกม คือการเตรียมความพร้อมนะฮะก่อนเกมในสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลจะไปเยือนคริสตัลพาเลซในวันอาทิตย์สามทุ่มนะครับ ความพร้อมเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับ ลิเวอร์พูลได้เข้าไปชิงชนะเลิศเกมคาราบาวคัพหรือลีกคัพกับเชลซีที่เวมบลีย์ในเดือนหน้าเนี่ย นะฮะโอ้โห เป็นโอกาสดีเลยนะครับ ช่วงนี้กำลังใจถดถอยนะฮะฟอร์มไม่ค่อยดีในก่อนหน้านั้น มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เราก็กลับกลายเป็นว่าเรามีโอกาสที่จะได้ลุ้นแชมป์สักหนึ่งรายการนะครับ ผมว่า โอกาสดีนะในช่วงเวลาแบบนี้ผมว่าเราควรเน้นเน้นทุกถ้วยอะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เอาหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจให้กับบรรดาเด็กใหม่ๆ ดาวรุ่งหรือว่าคนที่เพิ่งจะมาหาความสำเร็จกับลิเวอร์พูลหรือสัมผัสบรรยากาศอะไรเหล่านี้อันนี้คือสิ่งสำคัญมากซึ่งคือบรรยากาศเขาเรียกอะไรประสบการณ์และบรรยากาศของเกมรอบชิงหรือหรือแชมป์นะฮะมันสำคัญกับเด็กๆพวกนี้อย่างมากนะครับมันจะช่วยต่อยอดและมันจะเป็นแรงบันดาลใจได้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับประสบการณ์สำคัญที่สุดนะครับหาที่ไหนก็ไม่ได้นะฮะบางทีบางทีม มั่นใจว่าจะต้องสัมผัสแชมป์แต่ว่า มันไม่ถึงสักทีเด็กก็รอแล้วรออีกประสบการณ์ก็ไม่เปล่งปลั่งกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่มีโอกาสได้เสริมนะครับการมีโอกาสนะได้สัมผัสและใกล้ชิดนะกับรอบชิง กับรอบสำคัญกับแชมป์อะไรต่างๆนานา นะมีโอกาสจัดได้จัดเลยนะ ระหว่างที่เรารอเกมลีกนะเพราะว่าเกมลีกมันว่ากันยาวเราต้องเตรียมพร้อมมากกว่านั้นนะครับในช่วงสถานการณ์ตั้งแต่โควิดมา สถานการณ์ของลิเวอร์พูลก็ไม่สู้ดีนักในฤดูกาลก่อนก็โอ้โหบาดเจ็บล้นทีมนะเสริมทีมก็ไม่ค่อยจะมี <laughs> กลับกลายเป็นว่าปีนี้ ไม่ได้เสริมใครเลยตัวกำลังทดแทนขุมกำลังก็ ทดแทนกันมีช่องว่างเกิดขึ้นนะครับตัวผู้เล่นที่กำลังคิดว่าอาจจะได้ทดแทนกลับกลายเป็นบาดเจ็บบ้างอะไรบ้างนะครับ ระหว่างที่เรารอเนี่ยรอความสำเร็จในบอลลีกเราก็ไม่เน้นบอลถ้วยกันผมว่า นะลิเวอร์พูลต้องต้องเหมือนซิตี้อ่ะเขาทีมระดับซิตี้นะบอลเล็กบอลถ้วยเล็กบอลถ้วยกลางบอลถ้วยใหญ่เขาเน้นทุกถ้วย คือกอบโกยความสำเร็จก่อนเพื่อต่อยอดในการนักเตะกำลังใจแล้วก็กระดูกอย่างที่บอกประสบการณ์และกระดูกสำคัญนะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราก็ได้ลุ้นกันนะนะจะเป็นยังไงจะเป็นตายร้ายดีจะเป็นอะไรดีก็ให้เป็นไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยลุ้นกัน อ่ะไปดูความพร้อมกันหน่อยเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ไปเยือนคริสตัลพาเลสนะครับคล็อปแถลงข่าวก็แหมชื่นชม พูดหลังเกมความพร้อมเกี่ยวกับ ความสำเร็จในเกมรอบรองนัดที่สอง นะที่บุกไปชนะอาร์เซนอลไปที่อิมิเรตใน สองศูนย์ นะครับแล้วก็ ชื่นชมของดิโอโกโจตาโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นในช่วงนี้นะ มีหลายคนที่โดดเด่นในช่วงนี้เช่น ฟาบินโญ โจตา แล้วก็เคอร์ติสโจนอีกคนหนึ่งนะฮะ คล็อปพูดถึงโชต้าก่อน คล็อปบอกว่าหากคุณไม่มีพื้นฐานมาก่อนแล้ว ไม่มีใครหรอกที่จะสามารถทำฟอร์มที่มหัศจรรย์ได้ เมื่อวันนี้เขาต้องทำหลายสิ่งมากมายเลยถึงจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ ผมมีความสุขจริงๆสำหรับเขานะ ถ้าคุณมีคุณภาพแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่เขานั้นได้โชว์ไปเมื่อคืนนี้นะครับ พูดถึงเกมกับคริสตัลพาเลซเมื่อฤดูกาลก่อนที่ถล่มพาเลส เจ็ดศูนย์ ครับเขาบอกว่า โอ้ นั่นมันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ วันที่มันเกิดขึ้นนั้นถือว่าเป็นความผิดปิดผิดแปลกจากธรรมชาตินะครับ และมันคงไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนเป็นเรื่องปกติหรอกนะ ทุกๆช็อตที่เรายิงเขาได้นะพวกเขาตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมากแล้ว และเขาดูเหมือนเป็นทีมที่มั่นคงขึ้นนะฮะ ณ เวลานี้ ความเป็นทีมที่ดีในพรีเมียร์ลีกโดยผลการแข่งขันที่อาจจะดูโชคร้าย แต่ผมอยากจะพูดว่าผมคาดหวังว่าเขาคือทีมที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ พูดถึงโมเมนตัมในช่วงนี้นะครับ เป็นโมเมนตัมที่ เรา อ่ะโอเค เราเจอสถานการณ์ในมกราเราเสียผู้เล่นสำคัญโมซาลาห์มาเน่นาบีเกตา แล้วเราทีมก็ ดูเหมือนจะมีปัญหาในช่วงก่อนหน้านี้ นะครับในช่วงปลายปีต้นปีนะครับแต่ตอนนี้ฟอร์มเริ่มดีขึ้นมาแล้วก็นักเตะที่ เริ่มมีความมั่นใจโจต้าเริ่มยิงต่อเนื่องนะหลายๆคนเริ่มมีฟอร์มที่ดีในช่วงนี้นะครับครับบอกว่าโมเมนตัมช่วงนี้ที่สามารถไปถึงรอบชิงคาราบาวคัพหรือลีกคัพเนี่ยนะครับคล็อปบอกว่ามันคงจะเยี่ยมยอดมากด้วยคุณภาพนะฮะสำหรับรอบชิงชนะเลิศและหลังจากนั้นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลผมไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยแต่เมื่อคืนนี้เด็กๆมาโบยบินปรุดปราดมากอะไรแบบนั้นมันเป็นอะไรที่มันควรจะเป็นผมมีความสุขมากเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับเรารู้สึกดีในช่วงเวลาแบบนี้เราจะต้องสร้างบรรยากาศที่แตกต่างจนกระทั่งมาเจอกับคริสตัลพาเลซเพราะว่าพวกเขาคงจะไม่ให้ของขวัญกับเราแน่ๆฟอร์มอันโดดเด่นของฟาบินโญครับได้พูดถึงนะฮะเรื่องนี้ครับบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาโดดเด่นมากจำนวนบอลที่เขาได้ครอบครองบอลและพื้นที่ที่เขาเล่นนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเรานะครับพูดถึงฟอร์มของน้อง เจ้าหนูเคเลเฮอร์ ครับบอกว่าพูดถึงเคเลเฮอร์นะครับบอกว่า เขาเป็นมือสองของลิเวอร์พูลในตอนนี้และคุณเองก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันสูงได้มากกว่านี้ในวัยของเขา เขาเป็นระดับท็อปเยือกเย็นมีความเชื่อมั่นควบคุมบอลได้ดีและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเขาสร้างความเหลือเชื่อในการเซฟ และอะไรจะไปดีกว่าสำหรับประตูหนุ่มๆนอกจากการได้เรียนรู้จากสิ่งที่ดีที่สุดในโลก ก็คือหมายถึงได้อยู่กับบรรยากาศดีๆได้อยู่กับทีมสตาฟที่เรียกว่าเป็นตำนานระดับโลกได้อยู่กับประตูระดับโลกอย่างอลิซงเป็นรุ่นพี่ที่คอยถ่ายทอดประสบการณ์นะครับนี่คือสิ่งเหล่านี้ นะฮะ อะไรจะดีไปกว่าสำหรับประตูหนุ่มๆนอกจากการเรียนรู้จากสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองนะครับพูดถึงนัดชิงลีกคัพอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันจะยอดเยี่ยมมาก สนามจะเป็นสีแดงและสีน้ำเงิน มันจะดีมาก มันจะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นจริงๆสำหรับรถรางสองรางที่หันมาเผชิญหน้ากันในนัดชิง นะครับ พูดถึงฟอร์มของเคอร์ติสโจนนะครับ ไม่รู้นี่ใครจะบอกว่าเคอร์ติสโจนไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่นัดที่แล้วผมก็ว่าเขาดีเขาไม่แย่นะนะครับคล็อปเองก็ชมเคอร์ติสโจนโดยเฉพาะฟอร์มที่ต่อเนื่องจนถึงเกมรอบรองเลกสองกับอาร์เซนอลที่โชว์ฟอร์มได้ดีด้วยคล็อปบอกว่าดูสิคุณชนะในเกมฟุตบอลที่ยากมาเกมหนึ่งคุณสามารถชนะได้ก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นที่ดีทุกๆคนแต่เคอร์ติสทำได้ดีจริงๆในสองเกมหลังผมก็เป็นหนึ่งในแฟนตัวยงของเขาโดยความสัตย์จริงนะ ผมเห็นเขาอยู่ที่ทำงานตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกและผมก็คิดว่าว้าวเฮ้ยเขาอายุเท่าไหร่กันอายุสิบห้าเหรอ เราจะไม่สามารถเอาชนะเกมเมื่อคืนนี้ได้หากไม่มีฟอร์มการเล่นที่ดีและเคอร์ติสก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ พูดถึงอาการบาดเจ็บของอ็อกเลดแชมเบอร์เลนแล้วก็อื่นๆนะครับ คล็อปพูดถึงโชคดีนะฮะอ็อกเลดแชมเบอร์เลนไม่หนักอย่างที่คิดคล็อปบอกว่านะตอนนี้เขาลงวิ่งได้ครั้งที่สนามซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนี้และอาจมีส่วนร่วมกับเกมกับคริสตัลพาเลสในวันอาทิตย์นี้ก็ได้พูดถึงฮาวิเอลเลียตคล็อปบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากที่ได้เขากลับมานะครับเขาเป็นเด็กที่โดดเด่นมากเขาต้องหยุดพักเป็นเวลานานดังนั้นเราไม่สามารถไปเร่งรัดเขาได้แต่ดูเหมือนว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่นโดยตรงแล้วนะนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าหลังเบรกทีมชาติครั้งหน้าเขาอาจจะพร้อมแล้ว อาการบาดเจ็บของมาติปครับปิดท้ายผมคิดว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเขานะครับแต่เรายังมีอีบูหรือโกเมสบนมานั่งดังนั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยนเขา ก็คืออมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นอาจจะมีอาการเจ็บบางอย่างนะครับแต่ด้วยความชัวร์นะฮะในเมื่อเรามีมานั่งสำรองมีผู้เล่นที่ทดแทนได้อยู่เพราะฉะนั้นไม่ควรฝืนเพราะฉะนั้นควรเปลี่ยนนะฮะ นี่คือเรื่องราวของเจอร์เก้น คล็อปนะครับ อ่ะ ก็วันอาทิตย์ครับจะมาเจอกันนะฮะในไลฟ์ประมาณสามทุ่มนะฮะเอ่อครั้งก่อนผมเคยได้พูดถึงดิโอโกโจตาครับโจต้านะฮะก็พัฒนาขึ้นตามลำดับเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาพร้อมที่จะเป็นทุกอย่างที่คล็อปต้องการให้เขาเป็นจะให้เขาเป็นหน้ากึ่งปีกซ้ายหรือทางฝั่งไหนก็แล้วแต่หรือเป็นหน้าเป้าหรือเป็นหน้าต่ำเขาผ่านการเล่นมาหลายหลายรูปแบบกับทางวูฟทั้งหน้าเป้าหรือเล่นริมเส้นหรืออะไรก็แล้วแต่เขายินดีเป็นทุกอย่างที่คล็อปสั่งให้เขาทำนะครับและตอนนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่ใช่ false nine ที่ดีนักแต่ ในเรื่องของการหาพื้นที่ว่างการโฉบเข้าไปการ tap in เข้าไปการเข้าฮอสของดิโอโกโจต้าโดดเด่นเสมอลูกกลางอากาศของเขาก็อันตรายเสมอและที่สำคัญตอนนี้การหาช่องว่างการหาพื้นที่การโฉบเข้าไปการเรียกว่าจังหวะนะครับโฉบไปกินนะลูกคอสของดิโอโกโจต้าอันนี้อันตรายขึ้นทุกวันนะครับเพราะฉะนั้น ผมเคยบอกว่า ดิโอโกโจต้าอันนี้คือต้องพิสูจน์ว่าคุณคือ list ระดับ B หรือ A หรือระดับไหนก็แล้วแต่นะครับหรือผมอาจจะมองเขาว่าโชต้าคุณคือ เอ่อเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่เป็นการ rotation คุณเป็นหมากตัวหนึ่งที่คุณอาจจะเป็นแผนแผนหนึ่งที่อาจจะไว้แก้ไขเวลาสถานการณ์ตันๆก็เป็นได้นะครับ หรือบางทีโจต้าอาจจะอัปเกรดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเขาสามารถเป็นรูปแบบ ที่ผสมกลมกลืนจาก false nine หน้าเป้าหน้าต่ำและหน้าริมเส้นเขาเป็นโจต้าในแบบที่ลิเวอร์พูลกำลังจะทำให้เขาเป็นนะครับเพราะฉะนั้นติดตามพัฒนาการของดิโอโกโจต้าอาจจะเป็นร่างฟิวชั่นอีกรูปแบบหนึ่งที่ ค้นพบ <laughs> และผสมผสานลงตัวที่ลิเวอร์พูลก็เป็นได้นะครับแต่ตอนนี้อ่ะโอเคทุกคนฮอตขึ้นมาในระหว่างที่โมซาลาห์ไม่อยู่ในระหว่างที่มาเน่ไม่อยู่เป็นเรื่องดีนะนะครับตอนนี้ก็เสริมสร้างความมั่นใจนะครับยิ่งดีขึ้นฟอร์มโดยรวมของทีมดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นตามลำดับแล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับวันอาทิตย์สามทุ่มนะฮะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องใหม่ทาง TikTok ด้วยนะครับ COREBALLX เหมือนกันนะครับฝาก follow ด้วยนะฮะอ่ะขอบคุณทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ